บอกขอซ่องสิกินได้ปะ อืมสุดยอด น้ำกกุก อืม แห้ง อืม ตำปลาแดกเป๊ะๆเบ้อสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าสาวเดือนมาหอดฝรั่งเศสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สวัสดีครับยังครับผม
สวัสดีครับพี่น้องเกอ
<laughs> อากาศดีดีพี่น้องพุ่นน่ะหิมะหานี่ไปดอกพี่น้องก็สิพาไปอันเก็บอัน กระเทียมป่ามาแกงใส่เห็ดค่ะพี่น้องค่ะ กระเทียมป่าสาวเดือนปลูกไว้เนาะโอ้ดอกไม้ดอกไหลพี่น้องงาม ดอกไม้ดอกสิงโตค่ะดอกสิงโต นะ เต็มเลยค่ะ เต็มเลยค่ะดอกกุหลาบกำลังขึ้นพี่น้องกำลังปง ทิวลิปจะมาก่อนใครเลยทิวลิปพี่น้องเอ้ยบางดอกทิวลิปพี่น้องหวานนี่บ่เห็นบานมันมาจ้าวันนี้บานแล้วพี่นะ ว้าวบานแดงเพอเวอร์เลยค่ะ <laughs> บรรยากาศดีจ้ะพี่น้องแดดนี่สาวเดือนจะมาเอากระเทียมป่า นี่กระเทียมป่าสาวเดือน <laughs> โอ้ยหอยคนเหยียบค่ะ ลูกสาวก็เหยียบก็ได้ สาวเดือนจะไปเก็บใส่อันแกงใส่เห็ดมาจ้ะ วันนี้จะแกงเห็ดมันดอกกำลังขึ้น เอามาปลูกอีกแล้วจ้ะเอาปลูกเรื่อยๆเลยค่ะเพราะว่ามันขึ้นอยู่เนาะ ปลูกฝั่งนู้นแล้วฝั่งนี้ปลูกเดี๋ยวเอามาปลูกอีกอยู่จ้ะ พอได้เก็บนี่ค่ะเก็บแกงใส่ หน่อไม้แกงใส่หยังแม่พี่น้องแทนใบอีตูเนาะ นี่ เฮ้ยกระเทียมป่า ในตู้เย็นก็มีด้วยเด้อน้องพี่น้องเขาอยากได้สดๆค่ะ ใจใบมันหอมเลยโอ้สงสัยลูกสาวเขาเหยียบค่ะพี่น้อง <laughs> เขาเจ้าสิบ่ลูกข่อยสิบ่ฮู้ว่าผักเด้อนี่ เหยียบผักข่อยเป็นกูดบ่ล่ะเฮ้ยล่ะ ดอกกำลังขึ้น แกงเห็ดผึ้งหวานพี่น้องจ้า นี่ โอ้ยใส่ใบกระเทียมปลา กับใบโมงกับพี่น้องผสมผสานกับพี่น้องค่ะนี่ ใบโมงเอามาตะบ้านเอามาตะบ้านพี่น้องค่ะ ใบกระเทียมปลาก็เก็บอยู่สวนหน้าบ้านโอ้ยพี่น้องคิดอยากนะจ๊ะเนาะเอาใบโมงมาก็คิดอยากโอ้ย สมอำล่ำพี่น้อง สวัสดีจ้าสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋ากับบรรยากาศดีๆนอกบ้านค่ะพี่น้องจ๋าสาวเดือนมาฮอดฝรั่งเศสละจ้านี่ละจ้าบรรยากาศบ้านสาวเดือน หน้าหน้าดอกไม้หน้าสปริงเนาะจ้ะป้าดอกไม้บานเต็มตาสาวเดือนพี่น้อง <laughs> สาวเดือนก็ได้ใบมงมาคือว่าจ้ะพี่น้องก็เลย แกงเห็ดแซ่บๆสู่กินค่ะ แกงเห็ดผึ้งหวานค่ะ เห็ดท่านได้ออกด้วยพี่น้องอันนี้เป็นเห็ดปีที่แล้วเนาะ ใส่ซองฟิตไว้โอ้ล่ะล่ะ อ้วตัวอ้วตัวแกงใส่ใบโมงกับผัก กระเทียมปลาค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ แต่แซ่บบ่ แก้มือขาวก่อนไหมบ่ดังพี่น้องเอ้ย แกงหม้อใหญ่ๆเลยค่ะเพิ่นแต่แซ่บบ่พี่น้อง มาได้อจ้ะเด้อ บรรยากาศดีๆนี่เทเบิดโลดพี่น้องเออ <laughs> กินมันสมอยากกัน แหม่พี่น้องล่ะ แซ่บบ่จ้ะ อุ้ยเฮียเฮียเฮีย เฮียเฮียเฮีย มาบัดพี่น้องจ๋าข้าวเหนียวก่อนพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆกับ แจ่วปลาร้าพี่น้องจ๋า แจ่วปลาร้าแจ่วปลาร้า ออกมาพอกินพี่น้อง พอจำเปะแปะ จำเปะแปะ ผักก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มีกระเทียมนี่ล่ะใบกระเทียมมันแต่สวนอุ้ยแล้วก็ผักติ้ว นี่ อิหยังล่ะพี่น้อง หอมแดง ทั้งพุ่มทั้งพวง มาบัด ก็สดน้ำแกงเห็ดปาด ใส่ยานางคนขันใหม่ๆพี่น้องมาแต่บ้านขันใส่ตู้เย็นไว้ ปาด แซ่บคักแซ่บนะ มาจ้ะ อืม อืม แซ่บ อืม ใบกระเทียมแล้วไปเก็บอยู่จ้ะ เก็บดอก ใบม่วง กับแจ่วส้มดี อืม ใบม่วงกับผักติ๋ว หอม อืม สมบัม อืม ก็แซ่บๆเนื้อพี่น้อง ดอกเห็ดเขาจ้ะ อืม กล้องเป็นมั่วๆบ่พี่น้อง อืม จังใส่ใบม่วงหอมสมอมล่อมจ้ะ อืม เห็ดเผิ่งมันสิหวานไหมจ้ะ ได้ผักอันม่วงเข้าไปสมหวาน เข้ากันครับ ก็จะ หอมแดงจ้ะ อัน แจ่วปลาแดก อืมสุดยอด มาเนาะ คุณสาวลูกสาวไปโรงเรียนเลยพี่น้อง วันพฤหัส เปิดเทอมแล้ว อืม ตัวแบบ แกงเห็ดผึ้งหวานกับเห็ดอันนั้นมันจ้ะเห็ดผึ้งน้อย เต็มถาดมารู้เลย อืมเนื้อสับ ใบกระเทียม ทั้งแกงทั้งกับ ผักติ๋ว แกงเส้นน้ำ แทนผักอีตูพี่น้องหอมแซ่บกระเทียมป่า อืม บ่ได้กลับไทยเลยพี่น้อง ปีนี้เห็ดสด เห็ดแช่แข็ง อืม ดอกครับ ตอกออก ฟ้าทั้งครึ้มทั้งแดดเลยพี่น้อง ฝนจะตก ว่าสั่น จับ ดอกตะพอก เมนู แหลกกับจากไทยเนาะพี่น้องเนาะ อืม สุดยอดเลยค่ะอาหารบ้านเราแซ่บ ขาดไปเลยพี่น้อง อาหารฝรั่ง บ๊ายบายพี่น้องบ่มัก มันมีเขาก็กินมาม่าพี่น้อง มันบ่อยู่ท้อง บ่แตะเลยค่ะ แต่แต่ ขนมปังยามมื้อเช้า พวกครัวซองสิกินได้อยู่ อืมสุดยอด นับกกุก อืม แห้ง อืม จำไปแดกเป๊ะๆเบ๋ย เป็นอย่างแซ่บ หอมแดงกับ ต้องเปียก ผักเม็ก แล้วกันฟิตใส่ตู้ไว้หลายๆห่อจ้ะ ตะแกรงใส่เห็ด ก็ฝากกินไปใช้จ้ะ แซ่บ เม็ก แจ่วแซ่บเนาะ สมๆ ดอกนั้น ใบโมง สาวเดือนห้ามาเบิดเลยพี่น้อง อยู่บ้านให้ปงใหม่ให้เด็ดให้อันให้เด็ดให้อัน อย่างให้หลายเออ ของอยู่ต้นอยู่บ้านเลยจ้ะต้นเมฆต้นใบมุก แม่เราปลูกไว้ เพราะว่าเจ้าเดือนเก็บเห็ดเนาะ ทุกๆปีเจ้าเมียปีนี้ไปแล้วเมียจ้ะ ฟ้าว <laughs> ไปโรงพยาบาลอย่างเดียวตรงไปโรงพยาบาลเลยค่ะย่านเห็ดเน่า พวกตื้อเสือเอาแบบ แช่แข็งไปมาจ้ะ พอไทยละลายได้กินไหม ประมาณนั้นปีนี้พอแล้วไปเลยพี่น้องเห็ดสด เบิดเดียวยัง กับไต้ด่วน หอมแดง เพิ่นว่าปอกล้างแนวสาวเดือนว่า แบบนี้ก็แซ่บอยู่นะ อืม ว่า กินปลาแดก ก็ตอนนี้จักองศาเนาะ สิบสาม สามองศา หนาวอยู่ค่ะตอนกลางคืนทางหนาวเนาะ กลางคืนกับช่วงเช้าหนาว นี่มาปกคลุมอยู่ไหมจ๊ะท่านได้ไปอยู่ทั้งเขาเห็นบ่เขาจุมพูนเนาะอืม อืม กินตั้งว่าคลิปยาวเลยเนี่ย ขออนุญาตกินให้อิ่มนะพี่น้องเนาะ <laughs> อิ่มกับใส่หม้อไว้จะกินมื้อแลงพี่น้องอืมบ่เบิดเอออืมจะว่าหยัง เอาละพี่น้องจ้าเช้าเดือนสิกินให้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ กินบ่เบิดก็จะไปใส่หม้อไว้พี่น้องจ้า <laughs> สาวเดือนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์มาให้กำลังใจสาวเดือนด้วยจ้าเด้อสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะจ้าสาวเดือนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนเด้อจ้าเด้อพ้อกันคลิปหน้าค่ะอยู่ดีมีแฮงกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ